สวัสดีพี่น้องปองปาย เอฟ ซี แฟนคลับยายป่วงตีนเปิ่มลำเพลิน Official ตอนนี้ยายป่วงอยู่หน้าบ้านแม่สุภาพ ยายป่วงได้ได้แนวมาฝากแม่สุภาพ หลังจากยายป่วงมาตะบ้านไผ่ไปหับแม่ของยายป่วงมา อยู่นั่ง ได้หยังมาฝากพี่พี่น้อง แทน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  ไปไปหาแม่สุภาพบัด หามาต่อเติมดีแท้ แม่ แม่
แม่ผู้ใดเอิ้นแม่
สวัสดีจ้า สวัสดีค่ะ
จ้าโอ้ยข่อยข้าทองก่อนล้ำอยู่
สวัสดีครับ
ก่อนล้ำจะไปล้ำใส่
โอ้ยจักเดียวข่อยกระทองไว้อย่างสั่นละให้เจ้า
จักสารพันเขาก็บ่ให้ไปแข่งจะสิทองไป
โอ้ยข่อยเอาข่อยอยากล้ำย่ำข่อยอยากล้ำ
ล้ำใส่แม่
อย่าว่าให้แม
ทอง่ไว้ทองไว้ให้เดียวอยากล้ำล้ำเรียนอยู่ผู้เดียวนี่ล่ะฮะละโคเกะกะมีหรอแม่เนาะ
จะว่าย่ำใดบุ
ไม่กะมีล่ะกะล้ำผู้เดียวนี่ล่ะ
อย่าว่าให้แม่ข่อย
มันสิม่วนบ่ล่ะอยู่ผู้เดียวร้องผู้เดียวนั่นน่ะ
เอากะลังเทียกะสิเปิดเปิดคาราโอเกะแล้วก็ม่วนแล้วก็ร้องแล้วก็เต้นผู้เดียวก็ได้เด้ล่ะ
อ่า อุ้ย
ไม่ได้ยากเด้เขาว่าข่อยเป็นบ้าข่อยก็บ่สน
ต่างต่างออกกำลังกายเป็นบ่
เออสั่นตัว
ต่างออกต่างเอ็นไอ้ยังก็แอโรบิก
เอามาหยังอีกมื้อนี้
เอาเนี่ยมาฝาก
ฝากอันใดอีก
มาตะบ้านไผ่
อย่าบอกเด้อว่าเอาอันอันลูกบักเงาะมาฝากมายัดให้นั่นน่ะ
บ่
ลูกมันเงาะอีกแล้ว
อย่าลำไรตะเลียงเก่ามันบ่แม่นแล้วบ่เงาะใส่สิมายังดูปานนี้
โอ้ยจักแล้วคือพ่อหน้าข่อยก็คือพ่อบักลูกบักเงาะเจ้า โอ้โอ้ย
<laughs> เขาได้แนวใหม่มาฝากแต่ว่าสิกินบ่กินบอกบ่กินก็สร้าง
หัวแต่แก่ว่าหันเด้แม่ก็ได้หัวแต่ออกว่าหันบัดนี้ข่อยใจสิขาดก่อนเด้
บ่กินก็สร้างตั้งใจมาฝากแล้ว
ฮะ เอาแม่นหยังเนาะบัดนี้ข่อยกินได้บ่บัดนี้
กินได้บ่ได้ก็สร้าง
ฮะ
ตั้งใจมาฝากเราสิเอาไว้ตั้งโซ่ก็ได้
นี่หยังล่ะ
แทนแทน
จักมือแล้วจักมือแล้วบ่ทันได้มานี่ เจ้าบ่มานี่
มื้อ สองมื้อนี่ล่ะโอ้ยมื้อเดียว
แม่นบ่
แม่น
เออแต่แต่ว่าก็คือฮอดเจ้าอยู่เด้ข่อยคือฮอดเจ้าอยู่ว่า
อืม ว้ายแม่คือดีแต่กินฮอดป่วง
สิมีหยังว่าคือพ่ออยู่ว่าเราสิมื้อนี้แม่ยายปวงถามมัน เอ่อ <coughs> บ้าวตุ้ยอยู่ว่าเราได้หยังกินเนาะแม่ยายปวงคือบ่เห็นเราออกมาซั่นเด้ คือบ่เห็นเราเอาหยังมาให้กินฮะ
อันไปบ้านไผ่ ไปบ้านไผ่ไปหับอีแม่ก็เลยบ่ได้ออกมา
แม่ไหน
แม่ของยายป่วงนี่ล่ะ
เอาเอาเรามาอยู่นำติ
เอาเรามาอยู่นำ
เอาติเอาแต่เก่าเจ้าอยู่กับไผค่ะ
อยู่ผู้เดียว
อยู่ผู้เดียวเอาหาเตียบ้าวตุ้ยเห็นดิ
ไล่มันหนีแล้วปามันแล้ว
เอาปลามันแล้วโอ้ยเนาะมาปวดผู้บักม่วบักแตง
เออ
แม่อย่าเว้ามันจะเป็นประเด็น
เนาะบัดนี้
ปาแล้วบ่เอาไว้ดอก
มันเป็นหยัง
ไม่มีใครรักเราเท่าตัวเราหรอกคุณแม่อืมเถียงดี
มันเถียงฮะ มันเถียงดีติ มันเถียงดีมันเป็นปากเป็นติ
เลือกอยู่เลือกกินว่าซั่นอยู่กับเฮาน่ะ
ป้าถามแม่ผมเลือกบ่
อยากกินนั่นอยากกินนี่
เอาก็ดีด้วยเด้ล่ะยามหนาวก็เฮ็ดซอยก็ใครอยู่เด้ล่ะก็ใครก็บ่มีเด้ล่ะ
ซื้ออัน ซื้อกุ้งไปไปย่างไปย่างโลหนึ่งอยากกินสองโลจั่งซี้ เลือกกินบ่ซั่นแม่ว่า
เออก็ซ้ำมันถอก็เลี้ยงมันไว้ไปจั่งซั้นล่ะใครก็บ่มีหมู่
เลี้ยงไว้ถ้าเถียงบ่
เออไว้แต่เถียงเนาะ
อันนี้มันเฮ็ดอิหยังนี่อยู่หน้าบ้านนี่แม่
ก็เฮ็ดตู้เฮ็ดอีหยังนี่ล่ะบ่มีเวียกก็เฮ็ดไปให้สร้างเพิ่นมาเฮ็ด
ป๊าดหว่านเงินเล่นเนาะ
เออนั่นล่ะเฮาก็
บัดระบายแล้วเขาเอิ้นหยังก็
เฮาก็เฮ็ดไป
ระระบายเงินเนาะ
ค่ะค่ะค่ะ
ระบายเงินออกว่าไม่ให้ลูกให้เต้าใช้ได้เป็นหยัง
อืม
<laughs>
เฮ็ดตู้อันใส่อันเสื่อใส่หมอนแล้วก็เฮ็ดตู้โซ่อันหนึงนั่นกำลังเฮ็ดตู้โซ่ใส่เสื่อใส่หมอนแล้วแล้ว
อื ม เพิ่นอั่นตู้อันหน่วยหนึ่งจักบาทแม่
ฮะ
ตู้หน่วยหนึ่งจักบาทเพิ่นนำจักบาท
โอ้ยเป็นหมื่นพุ่นแหล้ว
ว้าย
อันพันสองพันเขาก็บ่เฮ็ดให้เจ้านี่เนาะ เจ้าก็เบิ่งของในซุมื้อเจ้าว่ามันแพงปานใด นี่ยังอีกตู้โซ่นั่นน่ะเห็นบ่ตู้โซ่อันขาวๆนั่น
เออ
อันนี้ตู้ใส่เสื้อใส่หมอนแล้วแล้วเขาก็ไปซื้อเสื้อซื้อหมอนมาใส่ผ้าห่มผ้าเสื้อ
อืม
บัดนี้ก็ยังตู้โซ่เฮ็ดแล้วแล้วก็อีกมื้อสองมื้อเขาก็จะไปหาเนี่ยมาโซ่
เอาไปตู้โชว์ทางไหนล่ะแม่เอาไว้ตั้งไส
อันนี้นั่นดิขาวๆนั่นดิเจ้าก็ย่างไปเบิ่งได้ปัง
โอ้นั่นน่ะๆๆเห็นแล้ว
เออ
อืมบ่อึดแต่หม้องเฮ็ดเนาะ
เพราะว่าอั่นอ่าตู้เครื่องแป้งตู้วะหม้องสั้นข่อยก็สิเฮ็ดสั้นวางรองเท้า
เอา เดี๋ยวมามามาบ้านแม่บ่มีน้ำมีใน
เออรับแขกรับคนแน่รับแขกรับ
อิหยัง
กิน
คนแน่ปฏิบัติบ่ได้กินน้ำกินใน
อืม อย่าโพดโพ่หลาย
กินแต่น้ำเบิดมื้อท้องไข่อ่องลองอยู่นี่
อืม
ต้องว่าว่าบาปกัน
เอาเอา เอาแนวอันหยังเจ้ามาบัดนี้อันเจ้าขายหยังมื้อนี้
บ่ได้ขายหยังมาแต่บ้านก็ยังว่าบ่ได้เฮ็ดหยังเลย
บ่ได้เฮ็ดหยังเลยเนาะ
ว่าสิมื้อแลงว่าสิทอดข้าวแต๋นว่าสิเฮ็ดข้าวแต๋นแล้วก็สิแพ็ก
ข้าวแตนแบบใด
ขนมนางเล็ดนั่นล่ะ
โอ้ข้อยบ่ได้ยินบ่เคยได้ยินขนมนางเล็กก็ว่าขนมนางเล็กแน่
นั่นล่ะเขาเอิ้นข้าวแต๋น
ข้าวแตนพะนะ ผู้ใดว่า
มีแผนอีกแล้วเนาะ
ผู้ใดพาว่าบ่เคยได้ยินจักเที่ย
เอาเขาเอิ้นแต่ข้าวแต๋นจ้า
บัดนี้อั่นเอามาให้แม่สุภาพซิมแหน่เด้อ
จ้า <laughs> ซิมจักบาทจ้า
โอ้ยคือสิบ่ได้ยินคำว่าให้ซิม
อีกแล้ว
แม่สิซิมจักบาทจ้า
ฟรีเนาะ
แม่แล้วบ่พอเป็นโสด
คันบ่ซื้อคือสิบ่ได้ซิมเนาะ
เอาก็แม่นแต่ละของขายของซื้อ
โอ้ยเนาะปวดโพบัก
แม่ก็อุดหนุนลูกตั่วสิซิมก็จักสิบบาทยี่สิบบาทแหน่ปวงว่าจั่งซี้ตั่ว
เอาจังซี่เอามาให้คุณแม่สุภาพเหมาเท่าไรตุ้ยจักร้อยหนึ่งติ
อืม
ฮะ
<laughs>
ซอยแล้วไปจักร้อยหนึ่งก่อน
อันถุงละสามสิบห้าสามถุงร้อย
สามถุงร้อยติ
ถูกใจบ่
โอ้ยสามถุงร้อย
จักสองร้อยแม่
เอาจักสองร้อยติ
บ่เฮาลงวัดนำ
เลิศ
โอ้ยมันสิบ่หลายโพดติ
เอา
บ่
มันของว่าง
กินเบิดบ่
มันเป็นของว่างกินได้ตลอดเวลา
เอาเฮาลงวัดนำ
ฮะ
เอาลงวัดนำมือ
โอ้เอาไปวัดน้ำ
ครับ
อืม
ให้หลวงพ่อติหลวงพ่อกินบ่นี่
ให้พอมันสัน หวายสัน
แล้วสันบ่นี่
ว่าแม่สุภาพเอาไปบ่เหลือ
เออเอามากินร้อยหนึ่งเอาสิเอาไปเพ่นร้อยหนึ่งพะนะ
นั่นเลิศ
เอาซอยซอยซอยต่างมาซอยกันไปเนาะเออโอ้ยเราขยันทำมาหา
จ้า เอา คันซอยป่วงดีปานนี้ก็มีแนวมาฝากแต่ว่ากินบ่กินก็ช่างสิเอาโชว์ก็ช่างสิเอาไว้นั่นก็ช่าง
บ่บ่เคยมีน้ำใจเนาะแม่มาให้แม่ซิมเลยเนาะ
บ่มีน้ำใจมีแต่น้ำเต้า
เนาะแม่ ฮะ
น้ำเต้าอีหยังเลย
โอ
น้ำเต้าอีหยังคือเป็นจังซั่น
้เงือดหลาย
หมากน้ำเต้าอ่อนอยู่บ้านหลายหลายแม่
ข้าเจ้าเอาไปเฮ็ดอีหยังนี่
เอาเขาเจ้าก็ลวกกินกับป่นตั่ว
โอ้
ยข่อยก็บ่ค่อยกินปานใดดอกน้ำเต้าก็ได้มีแต่แต่ให้มันแห้งแล้วก็จ่อใส่เงินใส่ทองไปที่ต้นน้ำเต้า
บ่ แม่นแม่ก็ปล่อยไว้จั่งซั้นก็ได้แต่ว่า
น้ำเต้าโซกน้ำเต้าหมานตัวนี้
เออ
เดี๋ยวเฮ็ดให้มันแห้งซะก่อนให้มันแห้งแล้วจังสิจ่อใส่เงินใส่ทองเฮ็ดเป็นออมสินเลยตัวนี้
มันนั่นมันสิเฮ็ดได้บ่ล่ะมันหน่วยอ่อนมันเดะนี่
เฮาก็เอาโกนๆมันออก
ก็เข้าใจอยู่แต่ว่าแม่สิปล่อยให้มันแห้งแม่นบ่
แม่น
บ่ต้องกินแม่นบ่
แม่น
โอ้ยซะแค่เอาหน่วยแห้งมาซะ
เออเนาะเอาจะไปสรรหามาแต่ไส
ก็อยากให้ อยู่เรือนก็อั่นพี่สาวปลูก
ฮะ ติโอ
มันเฮ็ด้ค้างขึ้นน้อยโอนโตนเอนเตนอยู่
คืองามแท้พี่น้อง โอ้ ให้มันแห้งให้เดี๋ยวสิให้บ่าวตุ้ยเอาไปตากแดดให้มันแห้งเลย แห้งแล้วบัดนี้จั่งสิมาเฮ็ดเป็นแบบว่าออมสินใส่ โอ้บ่ธรรมดาตัวนี้เอาขอบคุณขอบคุณหลายๆ
แม่
ฮึ
ยังใครได้เพิ่นเพิ่นคนดังเพิ่นมาหาเฮาก็ถือว่าดีได้
อ๋อ
เนาะแม่เนาะ
มื้อนี้คือได้จั่งใดเอา
แม่แม่แม่นบ่
อืม
ยังดีเลยเพิ่นยังเคยเห็นเฮาเนาะเพิ่นคนดัง
เอาสิคิด ได้จั่งใดก็มาแต่บ้านเลยของอันใดน้ำเต้ามาก็เลยเอาได้มาหกเจ็ดหน่วยก็เลยยายคุมนั่นผู้ละหน่วยผู้ละหน่วย
เอาตุ้ยเอาเอาไปเก็บไว้ขอบคุณหลายๆเด้อแม่ใหญ่ปวงก็ได้
ก็เลยคิดพ้อแม่ก็เลยเลือกหน่วยงามๆไว้ให้นี่
จังนี้บ่ เสื้อร์ไผ่เพิ่นแนวมาฝากแม่นี่บ่ครับ
เพิ่นหาแนวสะใภ้ดีดี เจ้าสิเฮ็ดยามใดก็อันบักแตนบักเตินเพิ่นน่ะ
มื้อแลงมันจั่งบ่ร้อนมื้อแลงพู้นล่ะ
ต้องเฮ็ดแบบใดคือวิธีเฮ็ด
เอาแม่มันเป็นแผ่นดิบสำสำเร็จมาแล้วเราสั่งเอาแม่นบ่
อืม
เออเราสั่งเอาเราบ่ต้องมานั่งอั่นบีบเข้าให้มันเมื่อย
เอ้าสั่งสำเร็จมาเลยติ
มันแผ่น แม่นแผ่นแผ่นดิบมันน่ะ
อ๋อที่เขาบีบใส่อันฝาอีหยังนั่นติ
แล้วเขาก็ แม่นแล้วเขาก็มี
แล้วเขาเจ้าตากแห้งมาพร้อม
แม่นแล้วเขาก็มีอ่า
อ๋อคือดีแท้
น้ำน้ำตาลมาให้พร้อม
เอาติ
เออเราก็สั่งไป
แค่ว่ามาทอดซื่อๆแต่ว่าคุณแม่สุภาพมักอยู่เด้มักแบบว่าใส่น้ำตาลหวานๆที่ว่าโรย
แค่ทอดแล้วก็โรยน้ำตาลปี๊บ แม่สิเอาแบบติดแข้วบ่
โอ้ยกินแข้วยำยากมันยำยาก เอาแบบน้ำตาลนั่นน้ำอ้อยนี่แหมน้ำอ้อยแหม
แม่นเขาไม่ไม่เขาเอาน้ำตาลมะพร้าว น้ำตาลมะพร้าว
จักละน้ำตาลบักหยังข้อยก็บ่เคยกิน
มันเป็นน้ำตาลปี๊บคันบ้านบ้าน
ข้อยเคยกินแต่น้ำอ้อย
คันบ้านเราเอิ้นคันบ่ศึกษาเขาเอิ้นรวมรวมกันกับน้ำตาลปี๊บกับน้ำตาลก้อน ที่ที่ที่จริงแล้วเขาน้ำตาลคันเป็นน้ำตาลก้อนในพวกมุกคอลอคิแลน้ำมันอันนั้นคือน้ำตาลอ้อยน้ำอ้อย
อ๋อ น้ำอ้อยที่อันแดงๆแหมแดงๆ
อ่า แม่น
ที่เขาเจ้าว่าอั่นเอามาห้อยเขาเจ้าทอดแล้วเขาเจ้าก็เอาน้ำตาลมาห้อยห้อยเป็นวงๆแม่นบ่
แม่น
เออนั่นล่ะข้อยเคยซื้อกินอยู่ข้อยว่ามันมันยำมันๆแล้วมันก็หวานดี
นั่นล่ะสิเฮ็ดอันนั้นล่ะ
แม่สุภาพก็มักอยู่เดะเอาเป็นว่าซอยสองร้อยเด้อ
โอเคครับพรุ่งนี้พรุ่งนี้จะมาส่ง
ซอยสองร้อยแล้วแล้วคือเอามาเลยเอามาให้เลย
เอาแล้วห้าทุ่มเขาจะมาห้าทุ่มติ
เอาโอ้ยเนาะ
อย่าว่าให้แม่ข่อย
เอาเราว่า
ก็สิไปทอดเด้อปานนั้นติผู้ใดสิกินซะ
เราว่าแล้วยามใดก็มายามนั้นเนาะ
เจ้าก็สิซื้อบ่นั่นบ่ยาย
เออ
แล้วข่อยจึงถิ่มนะ
เอา บ่ซื่อ
เจ้าก็เฮ็ดประมาณจักโมงนี่แต่นี่ไปหาคำนี่เจ้าก็เฮ็ดโลดตัว
เออทุ่มหนึ่งนี่ล่ะเริ่มทุ่มหลังจากแล้วแลงแล้วง่ายอีแม่แล้ว
สิไปเฮ็ดตอนดึกจักไผสิกินตอนดึกลุกมากินแล้ว
<laughs>
กันหนึ่งทุ่มสองทุ่มสามทุ่มเขาก็นอนแล้วตัว
โทษโทษ
อันหลังจากเฮ็ดแล้วแลงแล้วง่ายอีแม่แล้วพู้นล่ะจั่งสิเฮ็ดให้เลานอนแล้วพู้นล่ะจั่งสิเฮ็ด
เอามื้อแลงข่อยก็สิหาโมงนี่ข่อยก็สิหาเมนูมาเฮ็ดกับข้าวกับน้ำมันตัว
เออแม่ก็สิถ้ามื้ออื่นพู้นล่ะจั่งสิเอามาส่งเฮ็ดแล้วแล้วน่ะ
เอาอีกแล้ว
เอาแม่ได้หยังเสียแลงมื้อนี้เอา
อันคิดเมนูอยู่ว่าเฮ็ดอีหยังบุกับบ่าวตุ้ยนี่กำลังหาสรรหาอยู่ แต่ว่าแนวกินข่อยบ่อึดดอกยัดตู้ไว้เต็มตู้อยู่
เว้าพื้นครูเอฟังอันแกงเผ็ดพะนะ
อืม
โอ้จนบ่คือของแม่ซั่นดอก
เออติ
ของแม่แซ่บกว่า
ตุ้ยตุ้ยตุ้ย เจ้ากินข้าวบ่เดี๋ยวสิให้ซิมเบิ่งมื้อเช้าเฮาผัดอีหยังก่อน
ผัดหยัง
อีกแล้ว
ไปหามาให้เรากินไป
เอาจังซี่ถ้าบ่กินอยู่นี่ดอกอันอีแม่อยู่นำ
บ่ ให้ซิมอยู่นี่ซิมแล้วก็ให้ย่องแหม
อี เอาอีแม่อยู่นำแม่สิห่อห่อให้ในเด้อซั่นเด้อสิไปให้
ให้ซิ
แม่
สิไปให้อีแม่กินนำ
ม ให้ซิมแหม
แม่เราให้ซิมซื่อๆได้ยาย
เออให้ซิมเด้
เอา ซิมแต่ยายปวงนี่เราก็สิห่อไปให้แม่นำ
บ่ให้ห่อ
มันบ่หลายปานนั้นมันบ่ได้หลายปานนั้นยาย
ก็ซั่น
ให้ซิมซื่อๆไปตักมาจักสิบบาท
ความฮักแม่เนาะสู่เฮาก็อยากให้แม่กินนำเนาะ
อืม ก็เข้าใจอยู่เดี๋ยวผม
แล้วถามเลยแล้วถามก็สิว่าฝีมือแม่สุภาพ
โอเคโอเค
หัวหน้าวงก็สิว่าจั่งซี้ตัวผู้เฒ่าแล้วยามเราไปบ้านไผเราไปเว้าดีคือหยัง
เดี๋ยวผมห่อให้ซะ
คันเราห่อเราสิรู้จักที่รสชาติต้องให้เราซิ
เด้อ
ไก่
ม
เออเอามาซิมก่อนแล้วก็ห่อพร้อม
เราซิมน้ำมันห่อน้ำเนาะ
เออ
เออนั่น
โอ้ยโผดโพดบักม่วงบักแตง
บัดนั้นว่าบ่พอห่อพะนะ <laughs> บัดเฮาสิไปย่องอยู่บ้านว่าห่อให้พร้อม <laughs>
มันหน่อยมันหน่อยมันหน่อย ของดีมีหน่อยพะนะ เอายายปวง
ยาย
บัดนี้ข่อยสิซิมข่อยสิถามเจ้าไปตักมาให้เราซิมแล้วทั้ง
ถ้า
แม่สิถามหยัง
ถามเรา นี่แนวซิมค่าใจอยู่นี่ล่ะค่าใจข่อยเลยนี่
โอเค
ข่อยข่อยเบิ่งคลิปมื้อนั้น
โอเคค่ะ
ที่เจ้ามาถามหยังเจ้ามาถามหาหยังมื้อนั้น เอา อืม
แม่
ถาม
ยายสโลแกนของเจ้ามีบ่
อิหยัง สโลแกนหมายถึงว่า
ส่องเจ้านะ แม่น่ะคือคุณแม่ว่าโพดโพดนั่นนี่
อ๋อบ่มีจักเทื่อ
จ้องให้คุณแม่ตั้งให้บ่คำคุณแม่ตั้งให้เนี่ยดังทุกคน
จุดพูดไปเลย เอาตั้งวางได้แม่ยามปิดคลิป
เอากระโพดโพดนั่นดี
บ่แม่อันนั้นคือของแม่
ก็จะนำกันอีกที่ของแม่แหมของป้วงนี่แหม
แม่เบิ่งดูแม่ประมาณยายพวงนี่แม่
เอาของเจ้า เจ้าเฮ็ดมาเจ้าตั้งมาจะได้ข่อยบ่จัก
บ่ได้ตั้งจักเทื่อ
มันบ่มีแบบ
ดี
คันบอกลาก็คือลาไปเลย
แนวลุงตู่กับเด้อครับเด้อน่าจะเป็นสโลแกนนะน่าจะพวงนี่
ของเจ้าก็ดีอันของเจ้าก็ดีอัน
ให้
ลองตั้งเบิ่ง
เดี๋ยว
ให้คุณแม่
กัน
เดี๋ยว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 ข่อยสิตั้งสโลแกนให้เจ้าไปก่อนเด้อพี่น้อง
ตั้งให้
อันบ้าบ้าปวงปวง ปวงปวงเปิมเปิมวางสั่น
นะ
ไปกันเด้อพี่น้องตามภาษาป้วงๆติ
กะติ เออแต่ภาษาปวงปวงเปิมเปิมไป
อืมคือนี่แหละเนาะ
ไปกันเด้อพี่น้องสบายสบายสไตล์ป้วงๆที่เนาะ
แม่นเจ๋ง
เออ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 
ทุกคนมันต้อง
เอา
อันคลิปแรกเด้อนี่
มีสไตล์ไผสไตล์มัน
เออลองเบิ่งเนาะเอา
เออเออปิดปิดเล่นบ่
แม่นเอาลองเบิ่งอ่ะโอ้ยดีใจบ่
ดีใจ
เอา
อ่าเดี๋ยว อ่ะพี่น้องคลิปนี้เอาไว้สมีสักก่อนคลิปหน้าพ้อกันใหม่มื้อนี้ได้หมากน้ำเต้ามาฝากแม่สุภาพอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ที่สำคัญอย่าข้ามโฆษณายายปวงด้วยจ้าบ๊ายบายสบายสบายสไตล์ยายปวง